ครับผมกับท่านบัณฑิตท่าน CEO ก็ตรงชัดเจนว่าโครงการนี้เป็นโครงการ Social Project นะครับ เราพยายามจะเน้นให้ลูกหนี้รายย่อยๆเนี่ยหลุดออกจากการเป็น NPL ให้เร็วที่สุด พอหลุดได้ก็จะตรงคือเป็นคำสั่งการของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับหลุดได้เนี่ยเขาจะสามารถ กลับเข้าสู่ระบบมีประวัติเครดิตกลับมาดี มีประวัติดีก็กลับมากู้สินเชื่อจากสถาบันการเงินปกติได้ใหม่ แต่แน่นอน BAM เองเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไม่ขาดทุนแล้วก็มีกำไรที่เหมาะสมกับเขานะครับอันนี้ก็เป็นข้อตรงที่ตรงกันแต่มันก็จะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ที่ผ่อนผันผ่อนเกณฑ์ผ่อนปรนในการเรียกเก็บหนี้มากกว่า AMC ปกติมากๆมากๆจริงๆเรามี target return เป้าหมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขออนุญาตว่าก็เป็นความลับทางธุรกิจแต่ว่าจะเป็นตัวเลขซึ่ง BAM ได้กำไร สมเหตุสมผล แล้วที่เหลือก็จะไปช่วยคนที่ทำให้ปลดหนี้ได้เร็วขึ้นลดหนี้ได้จำนวนมากอย่างนี้นะครับ
500,000 กว่ารายนี้จริงๆแล้วยังไม่เป็น NPL
เป็น NPL หมดแล้วสิครับ
เป็นสักเท่าไหร่ของออมสินคะ
ก็เป็นหนี้ NPL ตามประกาศก็คือสามารถโอนรายย่อย กับส่วนที่ SME ไม่เกิน20ล้าน เข้ามาได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลือกส่วนที่เป็นหนี้ที่เกินปีหนึ่งเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ตัดโครงการที่เป็นโครงการของรัฐต่างๆออก นะครับตอนนี้ก็ได้กลุ่มนี้มา 500,000 รายในอนาคตก็อาจจะมีส่วนเพิ่มต่อไปได้